เปิดมือไหลอยู่พี่น้อง ฝนบ่แฮงปานใดพี่น้อง โอ่งแดงพี่น้อง โอ่งแดงเห็นบ่น้อง สมัยเก่าสิมีโอ่งน้ำเยอะไปพี่น้อง โอ่งแดง ซื้อเก็บไว้ สมัยคู่มื้อนี้บ่เห็นเลยพี่น้อง โอ่งแดงนี่ หาชมได้ยากแล้วพี่น้อง อ๋อ มีน้ำแล้วพี่น้อง มีน้ำแล้ว มีน้ำแล้ว มาเด้อขวัญเอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้อง ดีใจจุงเบยพี่น้อง <laughs> เสียงเขียดเสียงกบฮ้องแล้วพี่น้อง ฝนตกมีน้ำมีในแล้วพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืน ช่วงประมาณตี 4 เนี่ยพี่น้อง ตกพี่น้อง ตกท่วมแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นแล้ววะนะ บรรยากาศยังรอคอยมานานพี่น้อง ครึ้มอยู่เนาะ เขียดน้อยโตนน้ำเนาะ ลิ้นเนาะ เขียดคือสิดีใจเนาะพี่น้อง เขียดน้อยคือสิดีใจ มันได้น้ำได้เนื้อกบฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำพี่น้องเอ้ย กินต้มมาม่ามื้อนี้พี่น้อง นี่ละน้ำต้มมาม่าเฮาก็ได้ เฮาใส่เนื้อหมูพี่น้อง หมูติดมันแหน่จักหน่อยพี่น้อง เป็นเนื้อพะโล้หมูนะพี่น้อง นี่ก็สมุนไพรพี่น้อง ปรุงด้วยพริกป่น โหระพา ลูกโดดพี่น้อง ซิมน้ำก่อนพี่น้อง ครับ บีบบักนาวใส่อันครึ่งหน่วยพี่น้อง ส้มๆ จักหน่อยพอดี บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เสียงเขียด เสียงเขียด เสียงกบฮ้องอยู่แถวสระนี่พี่น้อง กระถางผักบั่วพี่น้อง เอาขึ้นมาถึง ไฟฟ้ากะดับ ไฟฟ้ากะดับพี่น้อง โล คักพี่น้อง อื้อหือ ครับ โหระพาคือกัน ตอนหมูตอนนี้ หมูนะ เอาไว้ให้ดูแอมพี่น้อง นี่เสียงเขียดฮ้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศขนาดเลย สดน้ำฮ้อนๆ บรรยากาศครึ้มๆ กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาไปเนาะ บ้า นี่ก่อนนะ ครับ ว้า โอ้ย ฝนตกแล้วหน่อไม้ป่งพี่น้อง หน่อไม้ออกพี่น้องเอ้ย กอของเฮาเองพี่น้อง เป็นหน่อไม้สังไพรพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ตัดมันบ่ได้ดอกพี่น้อง ปล่อยก่อน เพราะว่ามันก่อแพจักหน่อยก่อนพี่น้อง เป็นหน่อหนึ่งก่อน ไปเบิ่งกอที่สองพี่น้องว่านะ เฮ้ย สองหน่อพี่น้อง สามสี่หน่ออยู่ในก็มีพี่น้อง หาเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้อง บรรยากาศ หน่อหนึ่งพี่น้อง ฟังเสียงเขียดเสียงกบไปนำพี่น้อง นอน เกิดคู่ก่อพี่น้อง หน่อไม้เฮา ก่อนี่ก็มีอยู่ ขอถึงโป่งออกมาเห็นจะๆ เลยพี่น้อง เข้าเฮาก็สูงดีอยู่พี่น้องเอ้ย สูงดีขนาดเลยวะ ตัดหญ้าปวดหัวบ่พี่น้อง น้ำหัวหรือน้ำอิหยังวะ น้ำต้นคอวะ น้ำออกจากคอวะ ก่อนนี่ก็มีอยู่พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงเฮา ลำเยอะเด้พี่น้อง ก่อน โอ้ พี่น้อง อุดมสมบูรณ์พี่น้อง เกิดมาหลายอยู่พี่น้อง นี่มาฟัง บนลงมาแล้วพี่น้อง สามกอบ่ เห็ดส้มอีกบ่พี่น้อง ต้มจ้ำเจียวแซ่บบ่หยัง ต่อเฟืองเก่านะพี่น้อง อยู่นี่ ขนต่อมา เอามาเป็นฝุ่น ฝุ่นเป็นปุ๋ยให้มันพี่น้อง เมื่อวานนี่อีเมมาต้อยเอาเมื่อวาน ได้หลายอยู่พี่น้อง ต้อยไปวัด ติ้วเฮาก็งามอยู่ พี่น้อง เขียบเฮา ต้นนี้ระเบิดดกกว่าหมู่พี่น้อง เด็ดเอาไปบ่มหมดพี่น้องนี่ ตีตาล่ะ ตีตาล่ะ จักหน่วยล่ะ สองหน่วยพี่น้องโอ้หลายหน่วยอยู่พี่น้อง โอ้เทิงโหเรา สูง โอ้หน่วยนี่ หน่วยนี่ หน่วยนี่ สุกขาต้นพี่น้อง สุกขาต้นเลยพี่น้อง ปลาไปนี่แหละ นกมันมากินก้อนพี่น้อง นกมาจิกก้อนนะ นกก็จักควมจักควมนี่นกก็ได้ มื้ออื่นมาเบิ่งอีกสุกเลยพี่น้องนะ บ่สุกโอ้สุกเลยพี่น้อง โอ้ได้กินมาเคี่ยวแล้วกันโอ้สุกเบิด โอ้สุกไวแท้พี่น้อง ปาดกินเคี่ยวพี่น้อง กินเคี่ยวก้อนบาดนี่ เคี่ยวพี่น้อง เคี่ยวสุกเฮา ผลไม้เฮา คลิปนี้กะ ไว้เพียงส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม ที่เข้ามาเบิ่ง มารับชมกันพี่น้อง เอาบรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม